Back to the start. I know I've been playing.
Hi สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องจอยอิ๊หวะแหมแล้วนะคะ หายไปไปเลยหนึ่งอ่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะหายไปนานมากคือไม่ว่างไงไม่ว่างก็เลยจะแบบ เรียนหนักอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ แล้วก็วันนี้นะจะพาไปทำเล็บวันนี้ก็จะพาไปทำเล็บแต่ขอก่อนอื่นที่จะไปทำเล็บอ่ะขอไปเรียนสัก281แมทหวานๆก่อนโอเคงั้นขอไปเรียนกันนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้เพิ่งเรียนเสร็จนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ร้านเลยมันก็จะเสียงดังหน่อยเนาะวันนี้ไม่ได้เอากล้องมาวันนี้อัดในโทรศัพท์เนาะ เลิศนะเอาดีๆฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้1แมตช์ย่นๆหวานอ่ะต่อไปเลยค่ะ ด้วยการตัดหนังหวานๆทั้ง10นิ้วของเราไปเลยค่ะจุกๆที่สำคัญ for raw e free นะคะ ที่อื่นที่เคยทำนะคะก็จะเก็บตังค์ไปแล้ว1แมตช์ แม่ค่ะมือเบามากไม่อยากจะเมาคือแบบโอ้ยเบาจนแบบ อ๋อ คือ number one ในดวงใจเลยขอบอกร้านนี้นะคะต้องมาลองทำกันสักหนึ่งเนาะลองมาทำนะคะ เดี๋ยวจะใส่โลมาร้านให้หลังคลิปนะคะร้านนี้ดีราคาย่อมเยาไปทำ
เป็นปีกว่าๆแล้วอืม
เปิดปีกว่า
อืม เดือนไหน เหมือนจะไม่มี
ใกล้สิ้นปีคิวเริ่มจะแน่นๆเนาะ
คิวเยอะมาก
เยอะทุกเดือนหรือเปล่าคะตอนนี้
อืม ช่วงแบบท้ายๆปีอะคิวเยอะ
เดี๋ยวนี้สีอันอะไรอะแบบฮิตอะไรเงี้ยเทรนอ๋อ สีมุกก็จะมาฮิตใช่ไหมตอนนี้ที่มัน
อืมใช่ที่เป็นขัดผมเหรอ
อ๋อใช่ไม่ใช่มัน ที่เป็นยังไงอะ
ขาวแบบครีมครีมเออ
ขาวใสๆอะไรเงี้ยใช่ไหมมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับทำที่บ้านดีเนาะหนูชอบ feel เนี่ย
เออเออ ปกติไม่ทำร้านปะ
บางร้านคือแบบโอ้บางร้านคือเวอร์ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้ชอบเวอร์เหรอ
ก็ชอบเวอร์อยู่แต่คือมันแบบบางทีอะเนาะบางทีเราก็อยากแอบแอบไปทำบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเหรอ
ต่อมาก็ต่อเล็บว่ะอ่ะนิ้วก้อยผ่านไปนิ้วนาง อ่ะนิ้วนางยังไม่เสร็จเนาะก็ตัดแต่งทรงอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบเราชอบไหม นิ้วกลางก็โอเคอันนี้ถ้ามันใหญ่ก็เปลี่ยนอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะตัดแต่งให้เราแบบตามใจเราเลยเนี่ย ขอแค่เราบอกอะค่ะ เขาก็จะตัดตัดตัดอย่างเงี้ยให้เราเนาะ คือดีนะอ่ะต่อมาก็นิ้วชี้อะคือจะทำแบบเนี้ยทุกนิ้วอะจะวัดให้แกแบบ นิ้วเรามันจะเป็นโค้งใช่ไหมบางคนจะเป็นโค้งบางคนจะเป็นตรงเงี้ยเขาก็จะมาวัดเราควรที่จะต้องแบบยาวขนาดไหนหรือว่าเราที่จะต้องเอาทรงไหนเอายาวอย่างเงี้ยความยาวเนี่ยคือเราต้องกำหนดเองนะคะแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอายาวประมาณไหน แล้วแต่ความชอบ แต่ถ้าเรื่องของทรงเล็บเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอาทรงไหนก็บอกแม่ค้าไป ติดกาวแล้วก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็มาตะไบโคนเล็บให้มันดูไม่โป๊ะเวลาทาสีเล็บมันจะได้ดูเนียนเหมือนกับเป็นเล็บจริงของเราเลยเราอยากได้ทรงไหนก็บอกให้แม่ค้าตะไบทรงนั้นไปเลย ตามที่เราต้องการ
เสร็จ เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เรียบร้อย สวย
อืม
หวาน
จริงหวานจริง อันนี้เพิ่ม 150
ของหนูเป็นเท่าไหร่คะ โอเคหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ สวยมากดูหวานไหม หวานมากบอกเลย ต้องมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น IG ร้านให้นะคะก็ เมื่อก่อนเคยต่อยาวกว่านี้นะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกัน ยาวไหมล่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังจะพาไปทำอะไรอีกก็ติดตามนะคะช่องจอยอิ๊หวะด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะให้ช่องของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย